และพอรัสเซียผนวกดินแดนยูเครนเรียบร้อยแล้วเนี่ยประกาศประชามติแบบปลอมๆเนี่ยยูเครนไม่พอใจก็เลยสุดท้าย ยื่นสมัครเข้าเนโตแบบเร่งด่วน ตั้งใจอยากจะใช้วิธีแบบสวีเดนกับฟินแลนด์นั่นแหละที่เข้าแบบเร่งรัด เพื่อจะได้เข้าไปเป็นเนโตสุดท้ายก็ปลอดภัยใช่เอาจริงๆย้อนไปแต่แรกถ้ายูเครนเป็นเนโตแต่แรกรัสเซียก็ไม่กล้าบุกแล้วเพราะว่านั่นคือมันจะอิงตามกฎหมายเนโตเลยถ้าใครโดนบุกทุกประเทศจะช่วยทันทีตามกฎหมายซึ่งสหรัฐจะทำทันทีแน่นอนประเทศยุโรปประเทศสหรัฐพวกนี้ทำตามกฎหมายเคร่งครัดมากเขาเอาจริงเอาจังมากนะแต่คือยูเครนไม่ใช่เนโต้ไงทำให้เขาช่วยอะไรมากไม่ได้ก็ส่งอาวุธก็ถือว่าช่วยมากถือว่าใจดีมากแล้วนะ ยูเครนก็อยากจะสมัครเข้าแต่คือในมุมนึงผมก็มองว่ายากมากเป็นไปได้ยากเพราะกฎเนโต้คุณจะเข้าเนโต้ไม่ใช่ง่ายๆนะส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือต้องผ่านทุกเสียงของเนโต้ ในนั้นมีสามสิบประเทศตอนนี้เพิ่มสวีเดนฟินแลนด์เข้ามาอีกสามสิบสองประเทศอะ ต้องผ่านทุกเสียงซึ่งมันไม่ได้ยากหรอกใช่ทุกประเทศก็เห็นด้วยอยากให้ยูเครนเข้าอยู่แล้วตุรกีก็โอเคกับยูเครนก็ไม่ได้แย่อะไรแต่จุดที่มันยากก็คือว่า กลไกของเนโตคุณจะเข้าเนโตได้เศรษฐกิจคุณต้องเปิดคุณต้องไม่มีความขัดแย้งทางดินแดนเศรษฐกิจเปิดก็อาจจะไม่ใช่ปัญหามากนักมันแก้ได้แต่ปัญหาเนี่ยแหละตรงที่ว่าคุณต้องไม่มีความขัดแย้งทางดินแดน อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยูเครนมีเห็นนะยูเครนก็มีความขัดแย้งดินแดนโดนรัสเซียยึดไปบางส่วนไครเมียก็โดนไปแล้วจะทำยังไงซึ่งมันผมว่าเป็นไปไม่ได้ที่ตอนนี้จะเข้านะตอนนี้แต่หลังจากนี้สหรัฐก็คงหาวิธีเพื่อให้ยูเครนเข้าได้ก็คือว่า จัดการให้มันหมดรีบยึดคืนถ้าไครเมียไม่ได้จริงๆนะสุดท้ายไครเมียไม่ได้แต่ยึดประเทศทั้งประเทศได้แล้วก็ตัดทิ้งไปซะยอมไครเมียทิ้งไครเมียให้รัสเซียไปซะนั่นแหละอันนี้เข้าเนโตได้เพราะก็คุณจะไม่ได้เข้าข่ายกฎที่ว่าไม่มีความขัดแย้งทางดินแดน สุดท้ายถ้าตัดทิ้งไครเมียทิ้งยูเครนก็บอกเลยว่าไครเมียไม่ใช่เป็นของฉันประเทศฉันก็มีแค่แผ่นดินใหญ่เท่านั้นเห็นไหมก็ได้เหมือนกันแต่คือตอนนี้ไม่ได้เพราะยูเครนยังมองว่าไครเมียเป็นของ ยูเครน แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่โดนยึดเยอะมากอย่างเคอร์ซอนอย่างซาโปริเซียแล้วก็แถบดอนบาส เยอะพอสมควรตอนนี้ถึงได้พยายามจะยึดคืนที่สหรัฐก็กำลังช่วยแหละช่วยยึดคืนให้ได้แล้วก็รอดูว่าอนาคตเขาจะยึดไครเมียหรือเปล่าไครเมียก็ก็ลองดูอะจริงๆมันก็ยากไม่ได้ง่ายนะแต่ถ้าสหรัฐช่วยยูเครนแผนดีก็จะเหมือนตอนนี้เห็นไหมจัดการได้ง่ายมากจนถ้ารัสเซียแทบไม่เหลือแล้ว ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือความขัดแย้งรัสเซียกับจีนหรือจีนกับรัสเซียนั่นแหละปกติเราเห็นภาพลักษณ์ภายนอกก็คืออุ้ยรัสเซียรักกับจีนมากเพื่อนกันเห็นไหมแบบเผด็จการกับเผด็จการคบกันได้โอ้ยเรามาจับมือกันเถอะเรามาเปลี่ยนโลกใบนี้กันเถอะเราอย่าอยู่ภายใต้สหรัฐกันอะไรแบบนี้ภาพลักษณ์ภายนอกแต่ไม่ใช่นะ ก่อนหน้านี้ไม่นานมานี้เนี่ยเมื่อปลายเดือนที่แล้วยี่สิบเก้าเนี่ยเพิ่งมีปัญหากันก็คือรัสเซียเนี่ยเล่นงานคนจีนเล่นงานประชาชนคนจีนเลยเล่นงานคนจีนที่ไปรัสเซียแล้วไม่พอรัสเซียก็ยังไปปิดท่อแก๊สจีน ปิดท่อแก๊สจนกระทั่งน่าจะเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านี้เอง ปลายเดือนที่แล้วเองไม่นานไม่กี่วันก่อนนี้ยังเพิ่งเปิดเล่นงานจีนปิดท่อใช้ข้ออ้างเดิมๆก็คือว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวแบบเดียวกับที่ อี ยู นั่นแหละที่ยุโรปโดนที่เยอรมันโดนปิดท่อแก๊สชั่วคราวอะไรก็ตามอ้างปิดปรับปรุง ซึ่งการที่รัสเซียเคืองจีนเนี่ยมันก็เป็นไปได้หลายสาเหตุนะสาเหตุแรกก็คือว่าเพราะจีนไปเข้าหากับยูเครนด้วย ก่อนหน้านี้ก็คือจีนเนี่ยเพิ่งไปพบพบกับยูเครนเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วนั่นแหละมีการพบพูดคุยกันจับมือกันอยู่ ซึ่งอันนั้นอาจจะทำให้รัสเซียไม่พอใจเพราะเอ้าฉันกำลังเล่นงานยูเครนอยู่ทำไมคุณไปจับมือเขาคุณไปพูดคุยกับเขาได้ยังไงคุณไปเจรจาอะไรกันแล้วคุณไม่บอกฉันเลยเหรอนั่นคือมุมแรกอีกมุมหนึ่งก็คือว่าจีนไม่ช่วยรัสเซียเลย จีนไม่ได้ช่วยเรื่องอาวุธไม่ได้ช่วยอะไรกับรัสเซียเลยแล้วตอนประชุมเนี่ยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยประชุมเรื่องความมั่นคงอะไรก็ตามก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรรัสเซียไม่ได้พูดถึงกรณีนี้ว่าจะช่วยอย่างไงไม่มีเห็นไหมฮะจีนไม่คิดจะช่วยรัสเซียอย่างที่เคยบอกว่าจีนมันก็ไม่อยากให้ตัวเองกระทบเผด็จการเหล่านี้มันทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเผด็จการพวกนี้ไม่คบเพื่อนที่เป็นมิตรถาวรหรอกพวกนี้คบเพื่อเอาตัวเองเป็นหลัก ต่อให้เพื่อนคนนี้เนี่ยมีบุญคุณแค่ไหนช่วยเรามากแค่ไหนรัสเซียช่วยจีนมาเยอะในอดีตนะแต่จีนไม่ช่วยเห็นไหม รัสเซียก็เลยไม่พอใจจีนน่าจะสองประเด็นนี้เป็นหลักๆส่วนไอการซื้อน้ำมันซื้อก๊าซธรรมชาติที่จีนไปซื้อกับรัสเซียก็ไม่ได้ช่วยรัสเซียก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่การช่วย ฉันช่วยแกต่างหากรัสเซียช่วยจีนด้วยซ้ำเพราะว่ารัสเซียขายถูกๆให้จีนแล้วจีนก็จะได้เอาไปตุนเยอะๆอ่าแล้วเศรษฐกิจจีนก็จะได้เดินแบบต้นทุนถูกๆได้ซึ่งถือว่าช่วยในเมื่อเนี่ยฉันช่วยเธอฉันขายของถูกๆให้เธอแล้วทำไมเธอไม่ช่วยฉันบ้าง อะไรอย่างนี้มันก็เผด็จการก็อาจจะมองแบบนี้ได้เพราะสุดท้ายเนี่ยรัสเซียก็เลยแก้เผ็ดจีนด้วยการปิดท่อส่งแก๊สนี้แล้วก็อ้างว่าปิดปรับปรุงณตอนนั้นก็คือมันเป็นท่อ Power of Siberia เป็นท่อส่งแก๊สธรรมชาติเนี่ยระหว่างรัสเซียกับจีนส่งมาถึงจีน เขาเริ่มปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกันยายนก็ประมาณช่วงนั้นแหละที่จีนกับยูเครนไปคบ พูดคุยกันนั่นแหละมีภาพยูเครนเผยแพร่ออกมาเองนะว่าพูดคุยกับหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนกับจีนเนี่ยพบพบกันพูดคุยกันหารือเจรจากันเรื่องพวกนี้ อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ว่ายูเครนอาจจะเนี่ยมันคือปัญหาแบบเขาเรียกลูกเล่นทางการเมืองอะ บางทีจีนอาจจะช่วยรัสเซียแบบอ้อมๆก็ได้นิดๆหน่อยๆแต่จีนเลือกที่จะไม่ช่วยเพราะว่าอาจจะมีเบื้องหลังอะไรอีกติดต่อแบบผ่านบุคคลที่สามสหรัฐกับจีนความสัมพันธ์ไม่ดีก็ใช้ตัวกลางอ่ะพูดคุยกันมันเป็นลูกเล่นทางการเมืองอะไรแบบนี้ทำให้จีนแบบอาจจะไม่อยากช่วยรัสเซียเลยเพราะว่าได้ผลประโยชน์จากฝั่งนี้แล้วประเทศเสรีอ่ะ อย่างสหรัฐอ่ะเขากองเขาเยอะมากเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้ประเทศนี้ต้องการอะไรมึงต้องการอะไรต้องการผลประโยชน์ใช่ไหมโอเคฉันเฉือนให้หน่อยนึงแล้วก็อย่าไปช่วยประเทศชั่วๆแบบนั้น อะไรเงี้ยแต่ใช่ประเทศเหล่านี้ชั่วจริงแต่บางทีเราก็ต้องใช้คนชั่วเพื่อปราบคนชั่วถ้าบางทีคนชั่วรวมกันมันอาจจะทำให้โลกนี้เละเทะได้เห็นไหมฮะบางทีใช่เราต้องให้อะไรกับคนชั่วบ้างแล้วอนาคตค่อยว่ากันอะไรแบบนี้มันก็คือแบบลูกเล่นทางการเมืองนั่นแหละที่ยูเครนก็เห็นไหมพูดคุยกับจีนรัสเซียก็เลยปิดท่อส่งแก๊สตั้งแต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้านะถือว่านานอยู่นะประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็จีนก็คงไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะจีนก็ไม่ได้บ่นอะไรไม่ได้โวยอะไรเพราะรัสเซียก็ใช้ข้ออ้างแบบเดิมๆรัสเซียอ้างว่าปิดปรับปรุงแบบเดียวกับที่แบบยุโรปโดนนั่นแหละท่อส่งแก๊สนอร์ทสตรีมอะไรก็ตามเนี่ยอ้างว่าปิดปรับปรุง แต่คือท่อส่งแก๊สนอร์ทสตรีมตอนนี้ลำบากนะมีการระเบิดขึ้นมา ซึ่งระเบิดนั่นแหละหลายๆคนตอนนี้สงสัยแล้วว่านั่นแหละฝีมือรัสเซียนั่นแหละสายจีนท่อส่งแก๊สนอร์ทสตรีมนั้นเนี่ยสายจีนไปอ้างนะไปบิดว่าอเมริกาเพราะสายจีนมันสร้างเรื่องกุเรื่องแนวๆเหมือนโฆษณาชวนเชื่อ แนวๆเหมือนแบบสมคบคิดอ่ะเขาก็ยกตัวอย่างนะว่าถ้าท่อส่งแก๊สนี้ระเบิดใครได้ใครเสียยุโรปก็เสียสิเห็นไหมยุโรปจะได้อะไรก็เขาสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รับแก๊สแล้วรัสเซียล่ะรัสเซียก็เสียเหมือนกันนั่นท่อของเขาอ่ะเขาก็อยากขายแล้วใครได้นี่ไงสหรัฐได้เห็นไหมสหรัฐเนี่ยต้องการขายแก๊สแพงๆให้ยุโรปอ่าแล้วก็ตั้งให้ให้เงินเนี่ยเข้าตัวเองเห็นไหมเขาต้องการให้คนอื่นเนี่ยขัดแย้งกันคนอื่นไม่พอใจกันก็ไปอ้างสหรัฐแต่ความจริงถ้าคุณไปดูแผนที่นะสายจีนพูดแบบไม่ศึกษาอะไรเลยอ่ะไม่หาความรู้อะไรเลยถ้าเราไปดูแผนที่ เราจะเห็นได้ชัดว่าท่อส่งแก๊สนอร์ดสตรีมทั้งสองท่อนี้มันผ่านทะเลที่เป็นทะเลปิด ทะเลนี้เนี่ยมันอยู่ในกรอบของสวีเดนเขาเรียกว่าทะเลบอลติก ทะเลปิดมีทางออกแค่ทางเดียว ซึ่งแบ่งเป็นสองช่องนั่นแหละ แค่นั้นนะสหรัฐจะเข้ามายังไง เป็นไปได้ยากมากหรือแทบเป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐจะเข้า หรือถ้าสหรัฐจะเข้ามา ก็ต้องเขาตรวจจับได้อยู่แล้ว เรือดำน้ำสหรัฐจะเข้าก็ตรวจจับได้ ซึ่งโซนนั้นก็เป็นโซนรัสเซียพอดีในวงกรอบนี้นะมีรัสเซียมีพวกฟินแลนด์มีสวีเดนพวกนี้เนี่ยเข้าได้ เข้ามาใช้ทรัพยากรตรงนี้ได้ ซึ่งสหรัฐจะเข้ามาได้ยังไง เข้ามาเขาก็ตรวจจับได้ไม่พอนะสหรัฐ ก็ทำพวกนี้อย่างเปิดเผยนะ ก็คือข้อมูลเขาจะเปิดเผยตลอด แล้วก็จะมีการ co กับพวกเนโต้ต่างๆนานาพันธมิตรเขาเยอะ เขาไปไหนมาไหนก็จะมีการ co กัน เพราะไม่ใช่แน่ๆ ถ้าใช่เนี่ยประเทศสงสัยสหรัฐไปแล้ว เพราะจะเป็นใครล่ะยุโรปก็ไม่ทำใช่ไม่ทำถ้าจะทำอะทำไปนานแล้ว แต่คือเขาไม่ทำเพราะเขาก็ยังลำบากกับเรื่องแก๊ส เพราะแน่นอนก็เป็นรัสเซียอยู่แล้ว รัสเซียตอนนี้ก็ไม่พอใจกับยุโรปมากเพราะยิ่งแพ้ก็ยิ่งมา แล้วมาในช่วงที่รัสเซียกำลังพ่ายแพ้พอดีกำลังลำบากพอดี เพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับมาถึง Power of Siberia เป็นท่อส่งแก๊สที่ไปจีนนั่นแหละหลักการเดียวกันก็คืออ้างว่าปิดปรับปรุงนั่นแหละ แต่ของจีนยังไม่หนักตรงที่ว่าไม่ได้ถาวรนะ อันนั้นคือถาวร แต่ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะใช้ลูกเล่นแหละ ถ้าอ้างว่าปิดปรับปรุงถาวรมันอาจจะดูเหมือนตั้งใจใช้เป็นเครื่องมือ เพราะว่าหลายๆคนก็อ้างว่าเนี่ยชี้ว่ารัสเซียเนี่ยใช้พลังงานเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการสงคราม ซึ่งมันน่าเกลียดมันดูไม่ดี รัสเซียก็เลยอาจจะเนี่ยให้มันระเบิดไง เนี่ยฉันก็ไม่ได้ปิดปรับปรุงถาวรเพราะว่ามันเสียจริงๆ มันพัง เห็นไหมลูกเล่นแบบนี้แต่กับจีนก็คือ เจ็ด วันอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า สุดท้ายก็เปิดแล้ว ล่าสุดก็เปิดแล้วนะ จีนก็ใช้ได้ นั่นคือลูกเล่นในการแก้เผ็ดกับจีน อันนั้นคือเรื่องของแก๊สนะท่อส่งแก๊ส ในอีกมุมหนึ่งคนจีนก็โดนเหมือนกันที่บอกไปตอนแรกว่าคนจีนโดนเล่นงานนะ เล่นงานคนจีนที่ไปรัสเซีย ก็คือก่อนหน้านี้คนจีนเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปออกมาแฉเองออกมาเปิดเผยเองในแอปโซเชียลมีเดียจีนนั่นแหละ ถ่ายให้ดูเลยว่าเนี่ยเห็นไหมคนจีนคนเหล่านี้เนี่ยคือคนจีนที่ไปเรียนต่อที่รัสเซีย แล้วส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักเรียนใหม่นั่นแหละอาจจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนซึ่งเพิ่งเคยเข้าไปใหม่ๆ หรืออาจจะมีนักเรียนเก่าอะไรก็ตามเขาก็ถ่ายคลิปให้ดูเลยนะว่าเห็นไหม คนชาติอื่นเนี่ยที่แบบผู้หญิงที่สวมผ้าผ้าคลุมอะที่เป็นคนศาสนาอิสลามเห็นไหมหรือคนต่างชาติคนชาติอะไรก็ตามเดินผ่านฉิวๆเลย แต่กลับมีแต่คนจีนเท่านั้น คนสัญชาติจีนเท่านั้นที่ถูกเรียกเข้าไปคุมตัว เข้าไปพูดคุยอะไรบางอย่าง โดยคนจีนคนที่ถ่ายคลิปเขาก็อธิบายว่าที่เขาเรียกไปเนี่ยก็คือเขาไปหาเรื่อง หาว่าเราผิดกฎหมายนู่นนี่นั่น หาว่ากระเป๋าเราเกินเอ้ยกระเป๋าแบบนี้มันผิดกฎหมายของรัสเซียนะ หาเรื่องไปมากักขังเราพอประมาณอ่ะจนเราเสียเวลามาก แล้วก็บอกกับคนจีนในคลิปนะว่า นี่คนจีนทุกคนดูไว้นะ ดูรัสเซียมันทำกับคนจีนเรานะ อะไรแบบนี้ ก็สุดท้ายก็คือหาเรื่องแล้วก็ปรับตั้งใจจะหาข้อกฎหมายที่หาข้อผิดนั่นแหละ แล้วก็ปรับเป็นเงิน อะไรแบบนี้ก็ให้คนจีนเนี่ยเสียเงินเพิ่ม โดยอ้างว่าคนจีนผิดนู่นผิดนี่ แต่คนอื่นเขาเดินฉิวๆนะ กระเป๋าก็ใหญ่กว่าคนจีนด้วยซ้ำไป เขาถ่ายคลิปแบบ วนไปวนมาให้ดูนะ วนซ้ายเห็นคนต่างชาติเดิน วนขวาเอ้าคนจีนโดนจับอีกแล้วอะไรแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งที่รัสเซียเนี่ยเล่นงานจีนแน่ๆแหละ เพราะว่านี่ก็เห็นได้ชัดว่าทุกคนไปได้ฉิวๆเลย คลิปนี้เนี่ยคนที่ฟังจีนออกก็ลองไปฟังดูจาก Radio Free Asia ก็ก็เอามาเผยแพร่ต่อใน Facebook นะเพราะฉะนั้นเบื้องหลังจริงๆเนี่ยรัสเซียกับจีนก็คงแตกหักกันแหละแต่คือเขาก็ไม่กล้าแตกหักแบบตรงๆเพราะว่าแบบเผด็จการเผด็จการมันคบกันได้เพราะต่างคนแบบต่างหาผลประโยชน์กันและกัน แบบอย่างเช่นอิหร่านใช่ไหมอิหร่านโดนคว่ำบาตรเกาหลีเหนือโดนคว่ำบาตรพวกนี้ก็คบค้ากันได้เพราะว่านี่ไงเราชั่วเหมือนกันเราคบค้ากันได้ เราหาเรื่องคนอื่นไม่เป็นไรเราโดนแบนแล้วก็คบกันเองอะไรแบบนี้พวกนี้มันก็ต้องหาผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่แล้วบอลถามว่าจะแตกหักตรงๆเลยไหมก็คงยากแบบจะเลิกคบกันไปตัดขาดกันไปทะเลาะกันเหมือนยุคโซเวียตยุคนึงที่กับจีนทะเลาะกัน ถึงขั้นนั้นก็คงยากเพราะว่าจีนเอาจริงๆหลายอย่างอนาคตก็ต้องพึ่งรัสเซียนะ รัสเซียมีความฉลาดกว่าจีนพวกอาวุธหลายอย่างจีนก็ต้องพึ่งรัสเซียนะแตกหักตรงๆก็คงยากจีนรัสเซียก็ต้องพึ่งจีนเหมือนกันตอนนี้โดนคว่ำบาตรไหมก็มีแต่จีนจีนมีเงินเยอะ จีนสูบเงินจากประเทศอื่นเยอะมากไทยเสียดุลการค้าจีนอเมริกาก็เสียจีนหลายประเทศเสียจีนมากจีนมีเงินเยอะรัสเซียก็ต้องพึ่งอยู่ดีซึ่ง สุดท้ายเนี่ยเขาก็เล่นได้แค่ทางอ้อมก็คือเป็นเล่นประชาชนเอา เราเล่นรัฐบาลคุณไม่ได้เราก็เล่นประชาชนคุณละกันซึ่งเห็นไหมนี่คือวิธีที่ถือว่าไม่ดีนะถือว่าสกปรกมากถ้าคุณจะมีปัญหากับรัฐบาลก็เล่นรัฐบาลแต่คุณไปเล่นประชาชนเขาอย่างนี้มันก็เกินไปชาวจีนถึงได้ไม่พอใจซึ่งสุดท้ายเห็นไหมพอคุณเล่นคนจีนจีนก็ไม่ได้สนนะประเทศจีนทางการจีนก็ไม่ได้ออกมาโวยอะไรเลยเฉยๆว่ะ คนจีนโดนเหรอโอ้เฉยๆว่ะเหมือนกันเหมือนคนในประเทศไหมคนในประเทศจีนเนี่ย พูดอะไรจีนไม่ดีก็โดนเล่นคนจีนไม่ชอบนะเหมือนภายในประเทศเหมือนกันพูดอะไรที่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่ดีหน่อยรัฐบาลก็จับหมดนะไม่สนนะหรือคุณเผยแพร่ความจริงอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ให้ร้ายรัฐบาลอ่ะก็โดนเหมือนกันก่อนหน้านี้เห็นไหมที่หมอก็โดนนักข่าวที่เป็นอดีตทนายก็โดนเหมือนกันโดนเยอะมากมันไม่ได้สนประชาชนอยู่แล้วประชาชนคุณโดนทำร้ายโดนข้างนอกโดนอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็ไม่สนใช่ไหมรัฐบาลจีนไม่ได้สนว่าประชาชนตัวเองจะอยู่ยังไงเขาสนแค่ว่าตัวเองจะอยู่ยังไงมากกว่าสนแค่ว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะอยู่ยังไงแค่นั้นกลัวแค่ว่าอำนาจตัวเองจะหลุดใช่ไหมคนจีนไปแบบแต่ละประเทศแต่ละประเทศที่ลำบากเจออะไรต่างๆนานาก็ไม่สนโดนรัสเซียเล่นงานขนาดนี้ก็ไม่สนซึ่งไอ้ตรงนี้ก็จะต่างกับสหรัฐมากเห็นไหมตอนแรก อี พี หนึ่งที่ผมอธิบายไปว่า สหรัฐเขาดูแลประชาชนตัวเองยังไงเห็นไหมขนาดคนที่ไม่ใช่เชื้อชาติสหรัฐ ไม่ใช่สัญชาติสหรัฐแต่เกิดแต่คือมีสัญชาติควบคู่ แค่คุณถือสองสัญชาติแต่หนึ่งในนั้นมีสหรัฐเนี่ยเขาดูแลคุณอย่างดีนะเขาจะให้คำแนะนำคุณอย่างดีแต่ถ้าคุณทำอะไรกับคนของเขาเขาก็ต้องพยายามหาทางเจรจาอะไรแบบนั้น นี่คือสหรัฐแต่กับจีนมันต่างกันนะ จีนจะจัดการต่อเมื่อเป็นบุคคลสำคัญมากอย่างนี้นะลูกสาวหวาเหวยแค่นั้นแต่ถ้าคุณเป็นประชาชนธรรมดาก็มันก็คงไม่มีคุณค่าให้ฉันไปเล่นอะไรแบบนั้นคงไม่คุ้มค่าที่ฉันจะไปเล่นเพราะสุดท้ายแล้วถ้ารัสเซียกับจีนแตกหักกันเลิกคบกันจริงๆถามว่าใครเสียฮะ แน่นอนว่ารัสเซียจะเป็นคนเสียมากกว่าแล้วก็เสียมากๆด้วยเพราะว่าเห็นไหมฮะล่าสุดนี้ประเทศมากมายก็ไม่เอารัสเซียแล้วไม่คบรัสเซียแม้แต่เพื่อนบ้านปกติเพื่อนบ้านก็คือแบบจะโอเคอย่างน้อยก็โอเครัสเซียติดกับรัสเซียก็กลัวอำนาจรัสเซีย รัสเซียเสียงใหญ่อะเสียงโหดอะแล้วดูอำนาจโอ้โหอำนาจใหญ่อาวุธเยอะอาวุธทันสมัยอะไรก็ตามส่งออกอาวุธก็เยอะเหมือนกันกลัวไงฮะนี่ก็ต่างฮะอันนี้ก็จะเป็นความต่างของรัสเซียกับยุโรปรัสเซียเนี่ยปกครองด้วยความกลัวปกครองประเทศรอบข้างเนี่ยพยายามให้ประเทศรอบข้างกลัวเพราะฉันอำนาจใหญ่ยุโรปไม่ใช่นะยุโรปเขาปกครองด้วยความไว้ใจ ย้อนไปตั้งแต่แรกยูเครนเห็นไหมยูเครนเนี่ยเขาวิจารณ์ประเทศยุโรปได้ตอนแรกที่ฝรั่งเศสดูไม่ค่อยช่วยยูเครนมากยูเครนก็วิจารณ์ฝรั่งเศสมีฝรั่งเศสไปทำอะไรยูเครนไหมฮะมีไปด่ากลับหรือไป ขู่เขาไปส่งนิวเคลียร์ไม่มีฝรั่งเศสไม่ได้ขู่นิวเคลียร์เลยเห็นไหมฮะ ประเทศยุโรปประเทศตะวันตกประเทศที่เจริญแล้วหรือประเทศเสรีเนี่ยเขาปกครองด้วยความไว้ใจ ปกครองด้วยแบบความซื่อสัตย์ คุณวิจารณ์เราได้เราก็วิจารณ์คุณได้แต่ไม่ใช่แบบรัสเซียแบบจีนฮะปกครองคนด้วยความกลัวต้องความกลัวเท่านั้นที่จะเอาให้คุณอยู่อย่ามาแหยมกับฉันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านรัสเซียหลายประเทศก็ไม่เห็นด้วยกับรัสเซียแล้วรัสเซียจะลำบากมากขึ้นรัสเซียทำตัวเองทั้งนั้น แล้วถ้าอนาคตถ้ามันไปไกลกว่านี้ต่อให้รัสเซียมีพลังงานต่อให้คุณจะมีอ้างว่ามีแก๊สธรรมชาติเยอะสุดในโลกเนี่ยก็ไม่มีค่าน้ำมันคุณอาจจะไม่ได้เยอะสุดหรอกแต่แก๊สธรรมชาติใช่เยอะสุด ก็ไม่มีค่าถ้าคนเขาแบนคุณกันหมดคนเขาไม่เอาด้วยกับคุณกันหมดคือรัสเซียจะจบเองภายในนะจะไม่มีแบบจีนมาซื้อนู่นมาซื้อนี่มาซื้อถ้าคนไม่เอากับรัสเซียแล้วรัสเซียไปเล่นเขาอะไรแบบนี้ รัสเซียจะจบหายนะรัสเซียเลยนะ แล้วเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมแต่ละประเทศทำไมยูเครนถึงอยากคบกับยุโรปทำไมตุรกีถึงคบกับเนโต้ทำไมอยากเข้าเนโต้ แต่ละประเทศนะสรรหากับ อี ยู สรรหากับยุโรปกับสหรัฐทั้งนั้นพอคบแล้วเจริญ แล้วดูเพื่อนบ้านรัสเซียเห็นไหมแต่ละประเทศมองโกเลียเป็นไงเพื่อนบ้านจีนกับเพื่อนบ้านรัสเซียโดนจีนกับรัสเซียล้อมอยู่ตรงกลางอ่ามองโกเลียเนี่ยคือแทบจะไม่ได้มีบทบาทในเวทีโลกเท่าไหร่เลยนะแล้วถ้าสุดท้ายนี้เนี่ยถ้ารัสเซียกับจีนแตกหักกันจริงๆ สุดท้ายจีนจะไม่ได้ช่วยรัสเซียในเรื่องของการปั่นหัวนะ คำหลายคำที่ออกมาจากปากรัสเซียที่ตอนแถลงปูตินแถลงอะไรก็ตามผมรู้เลยว่าคำพวกนี้มาจากจีนก่อนหน้านี้รัสเซียกับจีนเหมือนมีแบบร่วมข่าวกรองอะไรกันบางอย่างซึ่งก็ไม่ใช่ข่าวกรองอะไรดีๆหรอกคงแบบข่าวกรองเน้นปั่นหัวเน้นโฆษณาชวนเชื่อนั่นแหละ สุดท้ายจีนจะไม่ช่วยรัสเซียเรื่องของการไปใส่ร้ายบิดเบือนข่าวอะไรแบบนี้นะ พวกที่จีนชอบใช้ก็คือแบบแทรกแซงอ้างว่าคนนู้นคนนี้อยู่เบื้องหลังพวกนี้คือมาจากจีนทั้งนั้นคำจีนทั้งนั้นเลยที่ที่รัสเซียอ้างว่าอุ้ยตะวันตกอยู่เบื้องหลังอ้างว่าตะวันตกกำลังแทรกแซงความจริงแล้วรัสเซียกำลังสู้กับเนโต้รัสเซียไม่ได้สู้กับยูเครนคำพวกนี้มาจากจีนทั้งนั้นจีนน่ะส่งต่อให้พวกสายจีนพวกบล็อกเกอร์จีนเอามาพูดแบบนี้แหละ ถ้าอนาคตถ้าคุณแตกหักกับจีนคุณจะไม่ได้มีคำพวกนี้มาปั่นหัวคนแล้วนะจะจบนะแต่พวกบล็อกเกอร์จีนเนี่ยก็จะไม่ช่วยคุณปั่นหัวด้วยนะฮะเพราะว่าพวกบล็อกเกอร์จีนไม่ได้ช่วยเพราะรัสเซียแต่ช่วยเพราะจีนเพราะว่าตั้งใจจะล้มพวกตะวันตกล้ม อี ยู ล้มสหรัฐนั่นแหละตั้งใจก็เลยใช้รัสเซียเป็นเครื่องมือ ก็นั่นแหละพวก เผด็จการคอมมิวนิสต์ต่างๆเนี่ยจะชอบใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือจะไม่ได้คบใครจริงจังที่เคยบอกไปเขาไม่ได้คบใครแบบจริงจังอยากจะให้เขาได้ดีแล้วก็ดีไปด้วยกันไม่ใช่นะ บล็อกเกอร์จีนพวกนี้ก็ใช้รัสเซียเป็นทางผ่านเพื่อล้มสหรัฐนั่นแหละฉวยโอกาสแต่ถ้าสุดท้ายรัสเซียตัดขาดกับจีนจบนะเขาจะไม่ช่วยคุณแล้วคุณจะไม่ได้มีใครช่วยให้มาปั่นหัวแบบนี้ โอเคเราก็รออัปเดตสถานการณ์กันต่อไปทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ